สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมีตังนับตังถุงเงินถุงทองนะคะ Official ค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะกะ มีตังค่ะ เกิดเรื่องแล้วนะคะ เจ้าแมวมีตังค่ะ ได้เปิดประตูเองนะคะ ออกจากบ้านไปเนาะค่ะพี่น้อง ทีนี้เป็นนาทีที่นะคะ ต้องตามหานะคะ เรามาตามหามีตังกันนะคะ มีตัง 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 เมียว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  มีตัง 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 เมียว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  ไปอยู่ไหนเนาะค่ะ บ้านนี้ สำคัญเด้ค่ะ นั่นนั่นนั่น มา หยุดหยุด มีตัง มีตัง เออ มา ไปไปเข้าบ้านไป ไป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 ให้กิ้งสองรอบ หนึ่ง อีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่ง ให้กิ้งสองรอบ ไป เออ ต้องปะเลาะเอาเด้ค่ะ ปะเลาะเออสามเนี่ยเออ ให้สามเลย สี่เนี่ย โอ้โห ปะเลาะเอาค่ะ ไป ไป ไปเข้าบ้านไป นั่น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  เดี๋ยวก็เจอคู่อริเราเดี๋ยวก็ทะเลาะกัน บ่เป็นทะเลาะธรรมดานะคะ กัดกันเลยค่ะ ได้แผลเข้าบ้านวันหนึ่งนะคะ เออโอ้ย ไป นั่น ไป โอ้ ท่าไหนเนี่ย อืม <laughs> ไป ไป แม่ไม่อุ้ม <laughs> ไป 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 อืมทำเสียงคึกคักคึกคักหยุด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  เออ แม่ก็ลีลา ลูกก็ลีลา ไป <laughs> มีตังอ่ะ อืมไป ต้องปะเลาะเอาได้พี่น้องเอ้ย ก็สั่นละ แลนหนีอย่างเดียวนะคะ ไป ไป เข้าบ้านกัน ไป น้องรออยู่ พี่รออยู่ เร็วๆ เข้าบ้าน เข้าบ้าน ดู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  มือเดียวนี่นะ ยิ่งอุ้มลำบาก มีตัง อย่าถีบ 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 พูดพูดพูด พูดนะคะ ไป ไป อย่าถีบ อุ้มยากนี่แห้งโตนัก เอ้ย ไป เข้าบ้าน แต่เพิ่นก็บ่ไปไกลหรอกค่ะ เพิ่นก็ง้าวง้าวหาอยู่นี่ล่ะค่ะ กันเพิ่นเพิ่นรู้จักนะคะ เวลาที่ไม่ไปตามเพิ่นก็จะมายืนอยู่หน้าบ้านเนี่ย ตีฝุ่นตีฝุ่นออกจากตัว เอาฝุ่นออกจากตัวก่อน ไป เข้าทีนี้ ไป ไป เข้า เข้าแล้ว ขอบคุณค่ะ